ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ เมื่อกี้จัดแจง เช็คเอาท์ โรงแรมนะครับ แล้วก็ขับรถวนไปวนมาหาที่จอดนะ เพราะว่าจะมา museum ที่สถานีรถไฟสรุปว่าก็มาจอดข้างๆ museum นี่แหละครับ จ่ายไป สามเหรียญสำหรับชั่วโมงครึ่งในการจอดนะครับ แล้วจะเข้าไปดู museum ในสถานีรถไฟกันนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงสถานีรถไฟ Dunedin แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นในสถานีรถไฟนะครับ สวยงามมาก เขาบอกให้ขึ้นไปดูกระจกสีที่เป็นรูปหัวรถจักรซึ่งอยู่ ด้านบนนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน สวยงามมากเลย นี่ผมก็ยืนอยู่ในตรงกลางของโถงสถานีรถไฟนะฮะ มองจากด้านบนนะครับ แล้วก็กระจกโมเสกที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นภาพเดียวกับกระจกโมเสกฝั่งนี้นะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นรูปรถไฟของอังกฤษนะครับ รถไฟ Puffing Billy นะครับ ซึ่ง ชื่อคุ้นๆไหมครับ นั่นก็คือชื่อรถไฟ Puffing Billy ที่เมลเบิร์นนั่นเองนะครับ ที่ไปนั่งรถไฟห้อยขานั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถไฟ Puffing Billy คันน้อยนะฮะ เขาบอกเป็นรถไฟอังกฤษนะ ด้านล่างนี้ก็มี อาร์ เอช อาร์ น่าจะเป็น ตราของ Royal ของราชวงศ์อังกฤษนั่นเองนะ แล้วก็จะมีรูปสิงโตสองข้างนะครับ สวยมาก เป็นกระจกโมเสกนะครับ พื้นกระเบื้องด้านล่างก็เป็นรูปรถไฟเช่นกันนะฮะ เนื่องจาก Sport Hall of Fame เสียค่าเข้านะครับ หกเหรียญนะฮะ เราจึงไม่เข้านะครับ มาเข้าวันนี้ดีกว่า เป็นแกลเลอรี่นะฮะ ชอบตรงนี้จังเลยอ่ะ เหมือนจะวาดง่ายๆนะ แต่ว่าสวยดี อันเนี้ยก็สวย นี่ก็ขายด้วยนะครับ เขาจะมีชื่อรูปนะครับ แล้วก็ มีชื่อศิลปิน แล้วก็วาดด้วยอะไรนะฮะ แล้วขายราคาเท่าไหร่ อย่างเช่นรูปนี้ชื่อว่า Not Today วาดด้วยสีอะคริลิก ขายราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ สวยดี อันนี้ก็สวย รูปนี้เป็น self-portrait นะครับ ของ เคลลี่ อลิซาเบธ ซึ่งมีชีวิตอยู่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นั่นเอง นี่แกลเลอรี่สวยงาม อันนี้เป็นรูป นี่เป็นรูป Passenger Station Dunedin นะโอ้เป็นลายเส้นสวยดี ซึ่งก็คือรูปที่จอร์จทรูปได้ออกแบบนั่นเองนะครับ เป็นสถานีรถไฟ Dunedin นะฮะสวยมาก อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นรูปวาด นี่ รูปสถานีรถไฟ Dunedin รูปลายเส้นแบบนี้ก็สวยดีนะครับนี่เดี๋ยวจะ turn ไปดู Otago Museum นะครับ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณที่จอดรถนะฮะ เข้าใจว่าตรงนั้นอ่ะน่าจะเป็นที่จอดรถของ Otago Museum นะ คิดว่าน่าจะเข้าฟรีด้วยนะครับ เท่าที่อ่านมานะครับ อยู่ข้างๆกับสถานี Dunedin นี่เองนะฮะ นี่ตรงนี้มีหัวรถจักร steam train ด้วยนะครับ สวยมาก เขาเก็บใส่กล่องไว้เลย <laughs> ก็คือทำเป็นบ้านให้เลยอ่ะ เป็นหลังคาเลยอ่ะ ดีมากเลย ดูไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ากระจกสะท้อนแสง เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นสิ อ่า นี่ไง อันนี้ภาพเมื่อก่อนนะครับ เขาบอกว่าหัวรถจักรเนี่ยเริ่มวิ่งปี หนึ่งเก้าห้าหก นะครับ แล้วก็ใช้ขนส่งผู้โดยสารระหว่างโออามารุกับ Dunedin นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับ ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ได้วิ่งครั้งสุดท้ายเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ก็ประมาณ ยี่สิบ ปี ชื่อว่า เจ เอ หนึ่งสองเจ็ดสี่ ย่อมาจากอะไร เจ เอ จากโคไบเหรอ เจ เอ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ อ่า นี่คือตั๋วเนี่ย นี่คือตั๋ว อันนี้คือตั๋วรถไฟเนาะ Car C seat ห้าสิบเอ็ด Adult เหรอ หรือว่าชาย ขีด Adult ออกน่าจะเป็นชาย โอเค ไป ไปต่อ เดี๋ยวตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็จอดรถได้ถึง สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาที ผมก็เข้ามาอยู่ใน museum แล้วนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ย ด้านหลังผมก็เป็นหัวรถจักรอีกอันหนึ่งนั่นเองนะ น่ารักมาก ชื่อว่าโจเซฟินนะฮะ เดี๋ยวไปอ่านประวัติกันว่าโจเซฟินคือใคร นี่สวยเนาะ อันนี้ก็คือเป็น หัวรถจักรโจเซฟินนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าเธอเลยนะ เขาว่าเธอเนี่ยมาจากอังกฤษ ตอนปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ถูกใช้งานเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดสาม และตอนปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เนี่ยเขาก็เอาไปใช้งานในการสร้างทางรถไฟที่เกาะเหนือ ตอนแรกเนี่ยไอปี หนึ่งแปดแปดสาม ก็คือใช้งานในเกาะใต้ เป็น เมนหลักในทางรถไฟสาย Otago แล้วก็ she was retired ก็คือ อ่าได้ หล่อนได้เกษียณตัวเองตอน หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะครับ ภาพสมัยก่อน ก็ทำงานจนเกษียณอายุ ชื่อว่าโจเซฟินนั่นเองด้านหน้า museum นะครับ แล้วก็หินนี้ก็คือหินสีเขียวนั่นเอง หรือว่าเตเทาลากะ คาวากะนะครับ เป็นหินที่เขาเชื่อว่ามีพลัง นะครับ เขาบอกให้ลูบ เพื่อเป็นพลังแห่งชีวิตนะ เรือลำนี้นะครับ ก็เป็นเรือของชาวเมารีนะ เป็นเรือแคนูลำเล็ก เขาก็บอกทำมาจากต้นกกนะฮะ เนี่ยไอเนี่ยไอต้นกกเนี่ย แล้วก็มาผูกขึ้นเป็นเรือ แล้วแต่ว่าต้องใช้ทักษะ ในการ พายเรือนะฮะ นี่เลยพอลงไปพายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่อันนี้เขามีที่จับด้วยเนาะ
Flows the lifeblood of the land.
อันนี้เนี่ยสมัยก่อนชาวยุโรปกลุ่มแรกที่มายัง New Zealand เนี่ยเขาก็จะมาล่าปลาวาฬแล้วก็ล่าแมวน้ำ เขาก็ล่าปลาวาฬเพื่อเอาไข ของปลาวาฬเนี่ยไปใช้ประโยชน์ ที่ตรงเนี้ยจะมีหม้อต้มสามขานี่อันใหญ่มากเลยนะครับ เป็นหม้อต้มไว้สำหรับ ต้ม ไข่ปลาวาฬเพื่อเอาไข่ปลาวาฬเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการทำเป็นเชื้อเพลิงพลังงานนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่ชาวยุโรปเนี่ยมาที่ New Zealand ซึ่งมี ชาวพื้นเมืองเป็นชาวเมารีอยู่แล้วเนี่ยก็เลยต้องมีการแลกเปลี่ยนสิ่งของซึ่งกันและกัน ไอ้หม้อต้มไข่ปลาวาฬเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวยุโรปเนี่ยใช้ในการแลกเปลี่ยนสิ่งของ แล้วก็แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการเช่าที่ดินนั่นเอง อันนี้ก็เป็นรูปชาวเมารีเนาะสวยดี อันนี้ความเป็นอยู่ในอดีตนะครับ
First ever images of Southern Maori.
ตรงนี้เขาพูดถึง War and Peace นะครับ แต่ก่อนเนี่ยชาวเมารีระหว่างเผ่าเนี่ยเขาก็มีการสู้รบกันนะครับ เขาก็จะใช้พวก ดาบหอกหรือก็ขวานปลายยาวอย่างนี้นะ แต่พอชาวยุโรปเข้ามาเนี่ย นี่เลย เขาก็มีการค้าขายนะครับ เขาก็ขายพวกปืนคาบศิลาให้กับชาวเมารีนะครับ ก็เลยทำให้ชาวเมารีเผ่าที่มีปืนคาบศิลาอยู่ในมือเนี่ย ก็ มีกำลังมากกว่านะครับ เขาก็สู้กันโดยใช้ปืนคาบศิลาเป็นสงครามปืนคาบศิลานั่นเอง โอ้โหห้องนี้อลังการมาก เป็นรูปถ่าย ห้องรูปถ่ายไม่รู้ใครเป็นใครบ้าง นี่ รูปถ่ายเต็มไปหมดเลย อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็เป็นรูปของกลุ่มคน กลุ่มแรกนะครับที่อพยพมายัง Dunedin นะฮะ มาตอนปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มีชื่อเรือด้วยนะครับ จอห์นวิคลิฟ ฟิลิปแลง วิกตอรี่แล้วก็บลันเดล ก็มากับเรือสี่ลำ กี่คนเนี่ยอ๋อนี่เลยนี่ก็คือผู้ที่อพยพเข้ามาที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับ ก็จะมี นี่คนนี้นะครับก็คือ โทมัสเบิร์นนั่นเองคนนี้เป็นบาทหลวงนะครับ ก็มาถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับคนที่ผมบอกว่าเป็นหลานของโรเบิร์ตเบิร์นนั่นเอง ส่วนคนนี้ก็เป็นกัปตันวิลเลียม คากิล อ่าวิลเลียมคากิล ก็มาพร้อมกันนะครับตอนปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ก็เป็นสองคนที่เป็นคณะผู้นำ นำผู้อพยพเนี่ยมาสร้างเมือง ชุมชนของศาสนาเพรสไบทีเรียนนะครับชุมชนชาวสกอตใน Dunedin นั่นเอง ไปดูห้องถัดไป อันนี้ก็เป็นเรือจำลองนะครับ เรือฟิลิปแลงนั่นเอง ที่นำชาวสกอตจำนวนสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนมาขึ้นฝั่งที่ Dunedin นะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นั่นเองอ่า นี่อะไรเอ่ย อันนี้ไม่รู้อะไร คล้ายๆเครื่องพิมพ์อันนี้ก็เป็นเครื่องพิมพ์นั่นเองนะ แล้วก็มีนี่ Otago Witness อันนี้ก็เป็นชุด ของสกอตนะครับของทหารสกอต ก็เป็นการใส่ชุดแบบไฮแลนด์ แล้วก็ใส่คิ้วแล้วก็จะมีที่ปิดตรงนั้นข้างล่างนะฮะ แล้วก็มีอาวุธ เขาถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ ชาวสกอตนั่นเอง ตรงนี้มี มีเหมือนเป็นปี่สกอตหรือเปล่า มีปี่สกอตด้วยนี่นี่อันนี้อันนี้ชอบอันนี้ อันนี้คือปี่สกอตนั่นเอง Dunedin เนี่ยเป็นเมืองของสกอตแลนด์เลยนะครับ เนี่ย เขาก็จะเรียกตรงเนี้ยว่า Pride in the Tartan นะครับ ก็คือความภาคภูมิใจในความเป็นสกอตในชุดสกอตแลนด์นั่นเอง ตรงเนี้ยจะเป็น เครื่องมือต่างๆสมัยก่อน ตอนที่มาตั้งถิ่นฐานใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น บ้าน ของผู้อพยพในสมัยก่อนนะครับ เข้ามาข้างในนี้ได้ยินเสียงกล่อมเพลงด้วย มีเด็กร้องด้วย โอ้ยขนลุก นี่ด้านในนะครับ มีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของผู้อพยพ ในตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทำเหมืองทอง สมัยยุคตื่นทองนะครับ Gold and Glass แล้วก็ มีอะไรเอ่ย มีนาฬิกา แล้วก็มีเหมือนเป็นภาชนะโลหะนั่นเอง อันนี้รถเทียมม้าสมัยก่อนนะครับ การเดินทางหลักๆในตัวเมือง Dunedin ก็มีรถเทียมม้าอย่างนี้ นี่ นี่เป็นชุดคนงานทำเหมือง สมัยก่อนเขาก็แต่งตัวกันแบบนี้นะครับ ตรงนี้มีรถเทียมม้าสวยงามมาก น่าจะเป็นการ เดินทางของคนร่ำรวยมีเงินทองก็จะ นั่งรถโค้ช โดยใช้ม้านั่นเอง อันใหญ่มากเลยเนาะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็ไม่ใช่เฉพาะชาวยุโรป ชาวสกอต ชาวอังกฤษที่เข้ามาในยุคตื่นทอง หรือว่าชาวออสเตรเลียนะฮะ แต่ก็มีชาวจีนด้วย อันนี้ก็เป็นเครื่องแต่งกายแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องใช้ของชาวจีนนั่นเองนะครับ เขาก็เข้ามาด้วยนะฮะ ที่ควีนส์ทาวน์เนี่ยมันจะมีเมืองใกล้ๆชื่อว่าแอโรทาวน์ ก็จะมี ชุมชนชาวจีนนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะฮะ รูปข้างบนนี้ก็คือ First Church of Otago นั่นเองสวยงามมาก อันนี้เป็นภาพพาโนรามาของเมือง Dunedin นะครับ อันนี้เป็น George Street เนาะ George Street ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นออกทากอน ตรงนี้เป็นเซนต์ปอลคาทีดอลก็คือโบสถ์ โบสถ์แองกิกัน ตรงนี้ก็คือเป็น town hall อยู่นี้นี่ยังไม่สร้างเนาะ เขาสร้างปีเมื่อจำไม่ได้เมื่อวานหนึ่งแปดสอง หนึ่งเก้าสองเก้าเลยสักอย่างหรือเปล่า เป็น town hall Octagon แล้วตรงนี้ที่เป็น อ่าโรเบิร์ตเบิร์น Memorial ตรงนี้ก็จะเป็น Prince Street แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นสจวต Street เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าขึ้นไปทางนี้ เอ๊ะขึ้นไปทางไหน ขึ้นไปทางนี้ ก็จะเป็นสถานีรถไฟ Dunedin เนาะ แล้วก็จะเจอกับ ท่าเรือ อยู่ฝั่งนี้ นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือ Dunedin โอ้นี่ก็คือหมุนรอบเลยพาโนรามามากๆโอ้มีโซนตรงนี้โอ้ย โอ้ยจะหมดเวลาแล้วอ่ะ นี่ โซนแบบทันสมัยอ่ะ โอ้ว้าว โอ้สวยมากเลย เอ้าเดี๋ยวเดินเร็วๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเก็บเพิ่มนะครับ ว้าว โอ้นี่รถสมัยก่อนนะ General Carry รถบรรทุก สรรพสิ่งของ อันนี้รถอะไร อันนี้รถบัส Tiger T นี่รถบัสสมัยก่อน โอ้สวยมากๆอันนี้รถดับเพลิง นี่รถดับเพลิงสมัยก่อน เอ้ยมีรถตำรวจด้วย อันนี้เพิ่งมาจอดเมื่อกี้หรือเปล่า เนี่ยมีรถตำรวจ รถโพลิสนะครับ เข้าไปดูได้ไหม โอ้ นี่รถจักรยานสมัยก่อนนะครับน่ารักมากเลยนั่นของเด็กข้างบนน่ารักมากเลย อันนี้สกูตเตอร์นะครับ แล้วก็มีลูก โฆษณาด้วย มองทางด้วยนะครับก่อนข้ามถนนเนาะ โอ้ อันนี้จักรยานเด็ก โอ้ชอบจัง ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้รถแท็กซี่นะเหมือนรถแท็กซี่เลย อันนี้เรือนะครับ เนี่ยเรือแล้วก็นี่เป็น พ่วงเรือ สวยจังนี่รถนี้ก็สวย รถนี้น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้ยนี่มีปั๊มน้ำมันเล็กๆด้วย โอ้ยนี่รถนี้คันเล็กน่ารักอ่ะ แต่ไม่รู้จักชื่อรุ่นเนาะ Otago Motor Club Free Service โอ้ รถ Petro Otago Motor Club นะครับ โอ้ อ๋อนี่ไงจักรยานเมื่อวานที่ว่าอยู่ที่เมืองโออามารุนั่นเองนี่ จักรยานเนาะ จักรยานเมื่อวานนั่นเอง อันนี้ทีวีเครื่องพิมพ์ดีดสมัยก่อนนะ แล้วก็เกมจอยสติ๊ก โอ้นี่คอมพิวเตอร์สมัยก่อน โอ้เอามาไว้ที่นี่หมดเลยอ่ะ อ๋อ นี่คืออินเทอร์เน็ต เนี่ยนี่คือไอตัวเมมสมัยก่อนนะคอมพิวเตอร์เนาะเครื่องใหญ่เบอร์เลอร์เบอร์ล่าเลย อันนี้เครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์สมัยก่อน นี่คอมพิวเตอร์เต็มไปหมดเลยครับตรงนี้ โหยชอบโซนนี้มากเลยอะรู้สึกว่ามัน มันเข้าใกล้ปัจจุบันเนาะแล้วก็บางส่วนก็ทำให้เรา นึกถึงอดีตได้เพราะเราก็เคยเห็นนะฮะ เออเนี่ยมีความเป็นแสงสีเนาะ อันเนี้ยโทรทัศน์เครื่องใช้ไฟฟ้าในอดีตนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ผ่านมานาน ก็คงผ่านมานานแล้วแหละน่าจะเป็นยุค แปดสิบ นี่ โอ้น่ารักจังเลย เนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าในอดีตมี ที่เป็นยุคที่ผ่านมาไม่นานนั่นเองนะครับตรงนี้ นี่ มีกล้องถ่ายรูปในอดีตด้วยเนาะ ก็มีภาพถ่ายในอดีต โอ้ยจะต้องกลับแล้วอ่ะ
Recipe on a little bit of paper to take
อ๋อ ดูไปนะฮะ สวยจังเลย นี่นะครับเป็นของใช้ในอดีตเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นรถราง รถรางสมัยก่อน Dunedin ขึ้นภูเขานะรถรางขึ้นภูเขาเหรอ เห็นมีคำว่าฮิล สวยอ่ะ โอเค เดี๋ยวต้องกลับแล้วไม่ได้ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวโดนจ่ายค่าปรับ ดีมากเลยที่นี่ก็คือเข้าฟรีนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะ ใครที่ได้อ่านประวัติศาสตร์มา แล้วก็มาดูของจริงที่นี่นะครับ สวยมาก เนี่ยอย่างเช่นรถเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะ รถข้างหลังเนี่ย อันนี้มีเรือด้วยนี่ โมเดลเรือชอบอีกแล้ว อะไรที่เป็นเรือเป็นรถเป็นรถไฟนี่ชอบหมดเลย นะครับ โอเค ถึงเวลาเดินออกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นกระท่อมของชาวเมารีสมัยก่อนนะ กลับมาถ่ายแม่นางโจเซฟินอีกทีนะครับ ก่อนที่จะเดินออกไปจาก museum นะฮะอ่าก็เห็นตึกเก่าสวยงาม อ่าอันนี้ก็เป็นด้านหน้า museum นะครับ แล้วก็ผมก็จอดรถไว้ตรงนู้นนะไอเนี้ย museum แล้วก็ไอไกลๆนู้นก็คืออ่าสถานีรถไฟ Dunedin นั่นเองนะครับไอเนี้ยจะเป็นตึกเก่าทั้งนั้นเลย จะเป็นสไตล์แบบเนี้ยอย่างที่เห็นเลยนะ แบบเนี้ยเกือบทั้งเมืองเลยเนาะเอาไป ผมจอดอยู่ตรงนั้น หลังไปเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็มาเดินอยู่ใน Otago University University of Otago นะครับ มหาวิทยาลัย Otago อยากมาถ่ายรูปกับหอนาฬิกานะครับ เห็นว่าสวยดีนะฮะเดี๋ยวเดินไปทางนี้เมื่อกี้วนหาที่จอดอยู่สักพักเลยอันนี้ถ่ายให้ดูบริเวณมหาวิทยาลัยนะครับ เขาว่าสร้างขึ้นในปี หนึ่งแปดหกเก้า นะครับ แล้วก็เริ่มสอนปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ตอนช่วงแรกๆเนี่ยเปิดไม่กี่คณะนะครับ มีแพทยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ศิลปศาสตร์ ร่มรื่นมาก อันนี้ก็เป็นตึกที่เป็น iconic ของมหาลัยนะ หอนาฬิกา อ๋อ นี่เลย นี่ก็คือภาพในอดีตนะครับ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คงคล้ายๆไปเดินดูตึกในจุฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ มหาลัยแห่งแรกของประเทศไทยนะ มาที่นี่ก็มาดูมหาลัยแห่งแรกของ New Zealand ก็คือ อ่า University of Otago นะ อันนี้จะเดินมาใกล้ๆกับบริเวณหอนาฬิกานะครับ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบฟื้นฟูโกธิกนะ ก่อนออกจากเมือง Dunedin นะครับ
ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงซ้าย
ก็ผ่านสถานีรถไฟ ลากร Dunedin นะครับ เป็นเมืองที่พอรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยก็ ก็ชอบนะฮะ แต่ไม่ไม่นึกว่าเป็นเมืองที่
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงซ้าย
ไม่นึกว่าเป็นเมืองที่เงียบขนาดนี้
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร